สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นกวางไหม อันนี้คือหมู่บ้านแอนนะคะเพื่อนๆ กวาง3ตัวมันเข้ามาเที่ยวในหมู่บ้านแอนจ้า
กวางนี้เป็นกวางธรรมชาตินะจ๊ะเพื่อนๆ ห้ามฆ่า ห้ามยิง เพราะผิดกฎหมายแล้วถ้ากวางโดนรถชน ห้ามลงไปช่วยนะคะ เพราะผิดกฎหมายเช่นกัน เอ๊ะกฎหมายที่รัฐโอไฮโอมันแปลกๆเนาะ ตอนนี้กวางธรรมชาติเยอะมาก ในเมืองไทยแอนเห็นสุนัขจรเยอะมาก แต่ที่อเมริกาจะเห็นกวางจรเยอะมากกว่าสุนัขนะคะ
มาดูกวางอีกตัวนะคะ อันนี้กวางพิบูล สีเหมือนกวางเลย หลังจากที่เจอกวาง3ตัวนะคะ แอนก็พากวางอีกตัวหนึ่งออกมาขี้มาเยี่ยวนะคะเพื่อนๆ <laughs> ตอนนี้เวลาบ่าย 2 โมงนะคะ ฝนกำลังจะมา วันนี้อยู่ที่ 19-20 องศานะคะเพื่อนๆ เดินตามหากวางไหม กวาง กวางจ้า กิ้ว กิ้วกิ้ว ทางนี้ เดินทางนี้ อันนี้กวางพิบูล กวางพิบูล ไซส์เล็กกว่าเขาอยู่นิดนึง กวางจริง กวางธรรมชาติ ตัวใหญ่มากเลย เมื่อกี้เห็นมันวิ่งมา3ตัวนะคะ วิ่งผ่าน สระว่ายน้ำมา เดี๋ยวพาแองเจิลไปไล่หน่อย พาแองเจิลไปวิ่งไล่กวางหน่อย ไม่เห็นเลยอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ สงสัยเข้าป่าไปแล้วมั้ง Walk จะ walk สงสัยเข้าป่าไปแล้ว เอ๊ะ เจ้า walk เนี่ยตรงนั้นจะเป็นป่า สงสัยวิ่งไปตรงนู้นละ เจ้า come here come here โอ้ยจะไปไหนเนาะนะ come here come come มาทางนี้ come this way
โอ้ลมมาแล้วหนาวแล้ว ตอนนี้อุณหภูมิที่อเมริกาวันนี้นะคะเพื่อนๆ 19-20 องศา วันนี้แอนใส่เสื้อแขนยาวคอปิดนิดนึง เห็นไหม เดินเที่ยว กวางไปตรงนู้นแล้ว กวางกวาง เราต้องเอาธงชาติไทยมาแปะอย่างนี้แหละ เห็นไหม พาทิโอบ้านนี้สวยนะเนี่ย จัดสวย เห็นไหม ยังจะวอล์ก อ๋อมีคนอยู่ในคลับเฮาส์ได้ คนอยู่ในคลับเฮาส์ Walk this way this way this way ไปดูน้ำพุไหมดูน้ำพุกัน ดูน้ำพุกันไหม Come Angel walk เฮ้ ตีมันดีไหม เอามีรถมา มีรถมา Walk ตีมันดีไหมเนี่ย Walk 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 ไหม น้ำพุน้ำพุ เอาป้าคนนี้เขาไป ข้างนอกแล้ว